วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งาน
สวัสดีครับเชิญ
Meeting Ertiga Club
ชุดช่วยเลยนะครับทางปฏิบัติ
Thailand ปี 2020 นะคะ วันนี้นะคะเรามากับชาวบ้านซูซูกิ
ไม่ดูหลังนะคือ
วันนี้เราไปทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมนะคะErtiga
แน่นอนผิดชอบนะครับ
Club ค่ะ ก็คือเราจะเริ่มจุดที่สตาร์ทที่สายไหมนะคะ แล้วก็ไปที่สระบุรีกันค่ะ
เพิ่มเติมหน่อยไหมคะ มีอะไรบ้างคะ มี
ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากร่วมนะคะสามารถเข้ามาที่ขับได้เลยค่ะ
นะครับคุณแม่นะครับหมายเลขรถนะครับรถรุ่นไหนนะครับถ้ามีมากกว่าหนึ่งหมายเลขให้ระบุหมายเลขขึ้น
พูดอะไรหน่อยไหมคะ เขินน้องเขินเนาะ เดี๋ยวเราก็
หมายเลข
จะเตรียมตัวไปแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวก็ไปชมภาพถัดๆไปหรือว่าคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะถ่ายให้ดูนะคะ สรุปมาเป็นพริตตี้หรือมาให้ฉันโบกธงเนี่ย จ้างมา400ให้ฉันมาโบกธงฉันนึกว่าฉันจ้างมาเป็นพริตตี้ ทำต่อหน้าที่ต่อไป
นะครับในครั้งนี้เป็นกิจกรรมแรลลี่พิธีกรได้เรียนไปแล้วนะครับว่า กิจกรรมแรลลี่เนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณขับเร็วแล้วคุณจะชนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาระดับของกติกาและรวมถึงความสัมพันธ์ของครอบครัวด้วยนะครับอย่าทะเลาะกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีรูปแบบที่กติกาที่เขียนไปแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็กิจกรรมที่ทางซูซูกิคลับของ Ertiga เนี่ยจัดขึ้นทุกปีเนี่ยเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับและรวมถึงวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนร่วมอื่นๆด้วยรวมถึงผู้จำหน่ายซูซูกิวันนี้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยสุดท้ายก็อยากจะขอให้ทุกคนขับขี่ด้วยความปลอดภัยและมีความสุขและหวังว่ากิจกรรมครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราจะมีอีกต่อไปนะครับซึ่งพวกเราก็คงได้มาเจอกันและวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เป็นลูกค้าซูซูกิแล้วก็หวังว่าเราจะได้ดูแลกันตลอดไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงตบมือดังๆนะครับผมชอบคำพูดคำหนึ่งของคุณบรรลบมากเลยนะกิจกรรมนี้จะไม่ได้มีครั้งเดียวดีจังครับผมจะได้งานอีก นะครับเดี๋ยวนะครับ มีของด้วยนะครับ อันนี้เป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับของขับซูซูกินะครับมอบให้กับคุณบรรลบนะครับ
พี่สนใจขับฮายาหาอาซีไหม
เราก็มาถึงจุดแรกกันแล้วนะคะ จะเป็นบ้านไร่กาแฟนะคะ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะไปทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ
ไม่พร้อมได้ไงตัวอยู่ตรงนี้ลด60ไปเลย <laughs> 12มา หมายเลข12
วันนี้มาทำอะไรครับ มากับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันคะ ไม่รู้ <laughs> สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกชอบไหมคะ
ชอบครับ
แล้ววันหลังเขาชวนมาอีกจะมาไหมคะ
ไม่รู้
อ้าวต้องดูก่อนเนาะ ค่ะ ชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
มีโอครับ
มีโอเนาะมาครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อนู่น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 ด้วย <laughs> อายุเท่าไหร่คะ
7ครับ
7 ขวบเนาะ มาจากไหนคะ จังหวัดอะไรเอ่ย
อุดร
อุ้ยมาจากอุดรเลยเหรอ โอ้ยหนุ่มอุดรหล่อแท้ โอเค ค่ะเดี๋ยว รอบต่อไปนะคะ เราจะไปกันที่ตลาดหัวปีนะคะ แล้วก็จะไปรับประทานอาหารทานข้าวกันที่นั่นนะคะ ไปกันเลย ตลาดหัวปีแล้วนะคะ มีหัวปีไหมคะ
ใช่ใช่
ไม่มีหัวปีไหมคะ <laughs> มีแต่หัวอื่น โอเคค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ กำลังเดินทางไปรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวขอตัวเดินไปก่อนนะคะ อร่อยไหมคะ ต้นละเท่าไหร่500 <laughs> ตอนนี้เราก็ มา เลย ของเราแบบหนึ่งใช่ไหม
RC นั่นแหละทำให้เขาไม่เสียไปพ่นตัว T ไปพ่นตัว R
คืนนี้พบกันนะคะที่ รีสอร์ท อย่าทำร้ายหนู ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่สวนบิ๊กเต้ใช่ไหมคะพี่ ตอนนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรคะแรลลี่ แล้วก็เมื่อกี้ทายคำถามมาตลอดทางเลย ส่วนมากเขาจะถามแบบ ว่าเจอเสาอะไรเป็นอะไร
อาทิตย์อยู่ที่โชว์รูมไม่ใช่
อย่าให้การถ่ายนะ
ไอ้นั่นมันบางอ่ะไอ้
ไอ้การถ่ายรูปพระอาทิตย์จะเห็นแต่ต้นไม้
นั่นอ่ะ
กันมึงหลับไปกันมึงหลับ
ลอยลงไปบนนภา
ขอบคุณคนโหด
เสียงแหบ
หูยสวยมากเลยอ่ะพี่วุฒิ
ตักเอาไซส์อุณหภูมิกี่องศาวะนั่นน่ะ
เราก็กำลังหาอะไรนะ
RC
RC ค่ะ
ตัวที่19
ตัวที่19 นะคะ
ตัวที่ 20แล้วค่ะตัว
เอาตัวที่20แล้วก็เหลือตัวที่21เหลืออีก2ตัว
จุดสาม
ตอนนี้ก็เป็นประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุกคนสังกะสีสีฟ้านะคะ
เปิดไฟเลี้ยวไว้หน่อยตัก
สังกะสีสีฟ้านะคะ
สังกะสีสีฟ้า
เป็นจุดใกล้สุดท้ายแล้วค่ะ
จุดสี่ฮะ แต่ตอนนี้กูเห็นน้ำมันหญ้านะครับผม
เรายังหา
เฮ้ยมันต้องมีสังกะสีสักแผ่นหนึ่ง
RC กันอยู่นะคะ ขับรถก็ระมัดระวังด้วยนะคะตอนนี้ เสียงแหบเซ็กซี่จัง
สังกะสีสีฟ้านะคะ หน้าเปล่า
เออเนี่ยสังกะสีป่ะเนี่ย
นี่ไงจอดก่อน สังกะสีสีฟ้าปะเนี่ย
ไปดู
เฮ้ย เออเคปะน่ะ
ถ่ายวิดีโอหน่อยถ่ายวิดีโอ
เจ๊
เค
เอาเฮ้ยเจ๊กูลงเองเว้ย
เจ๊เจ๊เฮ็ด
เค
อะไรนะตัวเจหรือตัวเฮดน่ะ
เฮ็ดฮ่องกง
เคคิงไป
เจ๊เฮ็ดฮ่องกง
เปิดไฟเปิดไฟ
อีเจ๊อยู่นี่
เขาให้ดูตรงสังกะสีหรือตรงเสา
อ๋อสังกะสี
นั่นไงสังกะสี ไอตัวเฮดเนี่ยตัวเสา
อ๋อ
มันหลอกอะดิ
หลอกชิบหาย
ทำไมชอบหลอก
นี่เห็นไหมคะมีตัวหนังสือด้วย
ทำไมเป็นคนแบบนี้วะทรมานคนหิวข้าว
นี่หิวข้าว
ใช่อะ
ขนมปังนี่ไง
หมูปิ้งก็ยังไม่หมดเลย
พ่อคะทำไมรถคันนี้หิวโหยจังคะพ่อ
แล้วมันทำอะไรของมัน
นี่มันหลอกตรงนี้เจ้ เนี่ยเฮดเนี่ยมันหลอกอยู่ตรงนี้
สังกะสี
<laughs> นั่นแหละ
นู่นไงดูดิ
คือสังกะสี
ตัวอะไรน่ะ
ก็มันหลอกไง เคเห็นไหมเค
นี่ไงตัวเคป่ะ
ตัวเคตัวเคพี่ ไปเหลืออีกจุดหนึ่งเร็วๆเข้าเขากินข้าวกินปลากันหมดแล้ว
เหลืออีกสองคันเดี๋ยวเล่นกันอยู่เนี่ย
เหลือแต่ข้าวกับผักแล้วกลับไปเนี่ย
ระยะต่อไปเมื่อไหร่ครับ
นี่ก็ถึงแล้วนะคะ ห้องจัดเลี้ยงทานอาหารนะคะ ตอนนี้ก็ถึงโรงแรม ศุภาลัยป่าสักรีสอร์ทแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารกันด้านในนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปด้านในก่อนนะคะ เข้ามาในงานแล้วนะคะ
นะฮะ ไม่ได้ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม
ตอนนี้ก็รับประทานอาหารกันนะคะ
ภรรยาไม่มีนะมีลูกสองคนทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำเพื่อลูกนะฮะ นะฮะ
ภาพบรรยากาศในงานนะคะ
และตอนนี้นะครับเราเข้าสู่พิธีกันอย่างเป็นทางการนะครับผมนะครับรางวัลแรลลี่นะครับ
จะบุ๋มจะรีวิวไหมคะ แล้วของกินฉันหมดแล้วนะ ที่อยู่ในรถก็เอามาด้วย
ตอนนี้ก็ตื่นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรับประทานอาหารกันนะคะ เราก็จะไปกับ Suzuki Ertiga คันนี้นะคะ Ertiga หรือ XL7 นะ เอาเหรอ เล่นมุกนิดนึง โอเคไปกินข้าวกันเลยค่ะ
อือหือ
หน้าบ๊อบบี้เลยพี่ตั๊ก
แล้วเรามีนะ เฮ้ยทำไมเราไม่เล่นน้ำวะ เจ๊กี
ให้เด็กๆเขาเล่นไป
เอามีแค่เสื้อในเกงในก็ลงเลยครับผม
ก็จะเดินมาตรงสระว่ายน้ำนะคะ มันเป็นที่รับประทานอาหารเช้า เด็กๆก็เล่นน้ำกันอยู่ค่ะ กลับแล้วนะคะ ใกล้ถึงโชว์รูมแล้วค่ะ
มึงอะครับ
พระราม 2แล้วค่ะ
ถึงโชว์รูมแล้วเว้ย โอ้เร็วมาก
ถึงโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครนะคะที่อยากจะไปออกทริปกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมีจัดไปที่ไหนก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจรถก็ติดต่อมาที่ซูซูกิพระราม 2นะคะ วันนี้โบวี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ ทริปบ้านกันแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
680
ไปแล้วกลับบ้านกัน คิดถึงบ้าน